พรีวิวก่อนเกม-ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในค่ำคืนวันเสาร์นี้เวลาตีสองตรง มาดูความพร้อมก่อนเกมของทีมเรานะครับว่ามีใครได้รับบาดเจ็บและหายกลับมาบ้างอาร์เนอร์สล็อตได้ออกมายืนยันว่า เจเรมี่พิมปงอยู่ในอาการที่ไม่ค่อยดีมากนักและจะพลาดการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในวันนี้และในสัปดาห์หน้าด้วยส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักยังคงต้องรอดูอาการต่อไปและการทดสอบร่างกายจะฟิตทันวันเสาร์นี้หรือไม่ขณะที่ไลอันกาเฟนแบกจะได้รับการประเมินร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งในการฝึกซ้อมและอลิซงแบเกอร์ยังไม่พร้อมในเวลานี้สรุปง่ายๆก็คือนักเตะที่ไม่พร้อมลงเล่นในเกมค่ำคืนนี้อย่างแน่นอนนั่นก็คือเจเรมี่พิมปงและอลิซงแบเกอร์ ส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักกับกาเฟนแบกต้องรอเช็คความฟิต อาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมีแนวโน้มที่จะยึดมั่นในคู่กลางเคอร์ติสโจนและโดมินิกโซโบสไลต่อไปสำหรับการเยือนเบรนท์ฟอร์ดแม้จะมีการปรับระบบการเล่นในเกมกลางสัปดาห์ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างงดงามก็ตามหงแดงเพิ่งยุติแพ้สี่นัดติดต่อกันด้วยการบุกไปถล่มไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตห้าประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยมีการปรับแผนมาใช้ระบบ สี่ สอง สี่ ซึ่งอาจจะไม่ถูกนำมาใช้ในการเจอเบรนท์ฟอร์ด คาดว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะได้รับโอกาสลงตัวจริงอีกครั้งเนื่องจากศักยภาพและประสบการณ์ของเขายังมีความสำคัญต่อทีมเสมอมาดูสถิติห้านัดล่าสุดที่เจอกันของทั้งสองทีมระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับลิเวอร์พูลห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลนะครับที่มีสถิติที่คมกว่าเหนือกว่าเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับด้วยการเอาชนะได้ห้านัดรวดก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลมีสถิติที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนมาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับเบรนท์ฟอร์ด ห้านัดล่าสุดแบ่งเป็นชนะสามเกมแพ้สองเกมส่วนนัดล่าสุดที่เบรนท์ฟอร์ดชนะนะครับก็ในเกมบุกไปเยือนเวสต์แฮมในศึกพรีเมียร์ลีกชนะได้สองประตูต่อศูนย์ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูลห้านัดล่าสุดของลิเวอร์พูลแพ้สี่เกมชนะหนึ่งเกมเกมที่ชนะล่าสุดก็บุกไปถล่มแฟรงก์เฟิร์ตนะครับห้าประตูต่อหนึ่ง ถึงแม้ดูจากสถิติที่เจอกันของทั้งสองทีมลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าเห็นได้อย่างชัดเจนแต่ประมาทเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้ตอนนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีอยู่เลยทีเดียวขณะที่ฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลก็เพิ่งกลับมาชนะได้ในเกมล่าสุดหลังจากที่แพ้ไปสี่นัดติดมาดูตาตารางคะแนนกันนะครับตอนนี้อาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงมีสิบเก้าแต้มแมนซิตี้อยู่อันดับสองมีสิบหกแต้ม ส่วนลิเวอร์พูลเราอยู่อันดับสามมีสิบห้าแต้มส่วนเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่มีสิบแต้มแต่ถ้าในค่ำคืนนี้นะครับลิเวอร์พูลชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ก็จะมีแต้มเพิ่มเป็น สิบเก้าแต้มนะครับก็จะขยับขึ้นอยู่อันดับสองของตาตารางคะแนนชั่วคราวเพราะว่าซิตี้และอาร์เซนอลจะมีแข่งในวันพรุ่งนี้ แฟนๆลิเวอร์พูลคิดเห็นกันอย่างไรครับ คิดว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้หรือไม่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ สุดท้ายก็ขอฝากแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปทำข่าวต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ